สวัสดีค่ะ Ford แต่ง by แอนขายในแอนฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์วันนี้นะคะแอนพามาดูรุ่นนี้เลย เป็นกระบะรุ่น Sport นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะ คันนี้หล่อมากๆเลยนะคะ มาดูกันเลยนั่นเองนะ รอบคันสวยๆคันนี้นะคะ บอกเลยว่าพี่ๆออกไปนะคะ ถูกใจแน่นอนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นนะคะ พี่ๆคะจะพาดูเครื่องยนต์กันก่อนนั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเองจ้ะมาเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เออ นี่เครื่องยนต์นะคะ สองพันเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดเลยทีเดียว อ่ะ มาดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างในห้องเครื่องนี้นะคะ ก็จะมีน้ำมันอ่าน้ำยาหล่อเย็นนั่นเองนะ สีเขียวนะ จะมีแม็กและมินนะคะ คอยบอกตำแหน่งของหม้อน้ำนั่นเองนะคะ เราสามารถดูเองได้เบื้องต้น เวลาเราซื้อรถไปบางที บางทีเราคอยพึ่งพึ่งช่าง บางทีมันอาจจะไม่ทันการนะคะ ก็สามารถดูเองได้ในเบื้องต้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยา เออไม่ใช่น้ำยา น้ำมัน น้ำมันเบรกนะคะ น้ำมันเบรกนั่นเอง แล้วก็ที่นี่ที่ฟ้าๆนี่ก็จะเป็นเติมน้ำยาหม้อน้ำนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆที่กำลังมอง แล้วก็อยากรู้นะคะว่าส่วนไหนใส่ใส่อะไรบ้าง เพิ่มเติมอะไรบ้าง และก็ใช้งานแบบไหนบ้าง ก็สามารถนะคะบอกเบื้องต้นได้เลยนั่นเองนะ ตัวนี้เป็นท่อนะคะ ท่อกรองไอ้ตรงเนี้ยตัวกรองอากาศนั่นเองไม่ใช่ท่อกรองอากาศนั่นเองนะคะ ซึ่งค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะ ช่วยในเรื่องของการนะคะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะกรองอากาศได้ดีนะคะ คือคือช่วยเครื่องยนต์ save เครื่องยนต์ได้เยอะเลยทีเดียว แล้วตัวนี้ตัวดูดอากาศค่ะพี่คะช่องรูใหญ่มากๆเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการดูดอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ เป็นไปได้นะช่องใหญ่เกินไปนะคะ หาที่กันหนูมาใส่นะคะ กันของหล่น กันหนูเข้ากันสัตว์วิ่งเข้านะคะ ต่างๆนะคะ สามารถนะคะกันไว้ได้เลยนั่นเองนะคะ พี่ๆค่ะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะ กันไว้ก็ดีเช่นเดียวกันนะ แล้วก็มาต่อกันเลยนะคะ เป็นอ่าพัดลมนะคะ เป็นพัดลมไฟฟ้านั่นเองนะคะ กล่องนะคะวัด วัดอ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นเป็นเหมือนเครื่องนะคะ ตัวช่วยเป็นเขาเรียกเป็นกล่องนะคะ ช่วยจับนะคะ เป็นเซ็นเซอร์นะคะ จับหม้อจับพัดลมหม้อน้ำทั้งหมด พัดลมหม้อน้ำตัวใหม่นี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวพัดลมไฟฟ้าจะแยกส่วนกับเครื่องยนต์นะคะ แยกส่วนกันนะ จะไม่ดึงเครื่องกันนั่นเองนะคะพี่ๆคือคืออย่างนี้เวลาเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย เวลาการทำงานของเครื่องยนต์ แล้วก็ทำงานของพัดลมเนี่ย มันจะรู้สึกมีความดึงเหมือนดึงกันนะคะ แต่อันนี้คือแยกส่วนแล้วไม่ดึงกันเลยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการ smooth ของเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัววัดรอบนะคะ ตัวนี้เครื่อง สองพัน ใช่ไหม รอบของพัดลมค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับเหมือนแรงม้า สามร้อย นะคะ สามร้อย กับ สองร้อย สามร้อย ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็เป็นเป็นตัวตัววัดรอบของพัดลมได้ดีเลยทีเดียวนะ ส่วนเครื่องยนต์ค่ะแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่ๆค่ะพี่ๆเครื่อง สองพัน นั่นเองนะคะ มีตัวครอบนะคะ ฝาเครื่องแต่ว่าตัวตัวครอบเนี่ยมันจะเป็นอ่า เหมือนเหมือนเป็นอ่าโฟมนะคะ ก็จะนิ่มๆหน่อยนั่นเองค่ะ หาสเปรย์นะคะ หรือน้ำยานะคะ มาฉีดนะคะ ป้องกันหนูนะคะ กัดสายไฟหรือตัวฝาครอบเครื่องยนต์นั่นเองนั้น ก็ช่วย save ได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่อ ท่ออะไรนะลืมแล้ว <laughs> ท่ออินเตอร์ แต่นึกในหัวอยู่นะว่าท่ออินเตอร์นะแต่ลืมนั่นเอง ท่ออินเตอร์เหนียวเหนียวแน่นๆอย่างนี้เลยพี่พี่ขาเอามือกดนี่ยังยังกดแบบหนึบหนึบเลยนะคะ แล้วก็มีตัวรัดนะคะ รัดท่ออย่างดีเลยทีเดียว ไม่มีการหลุดออกมาแน่นอนนั่นเองนะคะ หลุดแบบเออไม่ใช่หลุดรัดแบบเหนียวแน่นนั่นเองนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะเป็นของ เอ จี เอ็ม เลยทีเดียวนะคะ แบตเตอรี่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้ปกติแล้วเดิมนะคะ ใช้กับรถที่เป็นรถยุโรปรถ Sport รถซุปเปอร์คาร์นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะของ เอ จี เอ็ม นะ แบตอย่างดีค่ะพี่ๆขานำมาใส่ในรถ Ford นั่นเองค่ะ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ ซี นั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะช่วย save นะคะ ตัวเครื่องได้ดี แล้วก็ เขาเรียกอะไรน้ำยา น้ำยาของของแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นน้ำยาแบบเจลนั่นเองค่ะ เวลาเราใช้ถนนหรือถนนที่เป็นลักษณะการเอียงมากเกินไปนะคะทำให้ตัวน้ำยาไม่ซึมออกมาจากแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ช่วยได้ดีนะคะ ไม่ซึมง่ายๆแน่นอนนะคะ เพราะเป็นแบบเจลและก็ตัวมีตัวรัดซีลด้านข้างด้วยนะคะ ไม่ให้หลุดออกมานะคะ ไม่ให้น้ำยาหลุดออกมา เพื่อที่จะมาโดนเครื่องหรือโดนส่วนต่างๆของตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็กล่องฟิวส์ค่ะ กล่องฟิวส์แบบนี้เลย คือรวมไฟทั้งหมดนะคะ ไว้ที่กล่องฟิวส์นั่นเองนะคะ คือระบบไฟทั้งหมดของ Ford เนี่ยจะอยู่ในกล่องฟิวส์นะคะ สามารถเช็คระบบไฟทั้งหมดเนี้ยได้ทั้งหมดเลยทีเดียวในตัวของ Ford นั่นเองนะคะ แล้วก็ท่อน้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่พลาดเครื่องยนต์ต่างๆเลยนะคะพี่ๆค่ะทำให้แอร์ Ford นะคะค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยทีเดียวนะคะ สังเกตว่าทำไมเรานั่งรถ Ford นะคะ รถถึงแอร์เย็นขนาดนี้นะคะ เป็นไปได้ก็หานะคะผ้าห่มหรือผ้านะคะคลุมบ่าคลุมบ่าคลุมไหล่นะคะ มาไว้ในตัวรถได้เลยนั่นเองค่ะ นี่เลย อันนี้คือเบื้องต้นนะคะทำไมเราถึงเลือกที่จะใช้ Ford ค่ะพี่ๆ ในเบื้องต้นที่แอนอธิบายให้พี่ๆฟัง ฟังแล้วมันพรีเมียม ฟังแล้วมันรู้สึกให้มันโดนใจมันตรงใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือก Ford แล้วนั่นเอง และต้องซื้อกับแอนคนเดียวเท่านั้นนั่นเองนะคะ เปิดฝากระโปรงไว้เลยเพราะว่าเมื่อกี้นะคะ ยกฝากระโปรงแล้ว ยกยกไม่สุดนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองลองดูก่อนนะว่าปิดได้หรือเปล่า อ่ะปิดได้ปิดได้อ่ะรอดแล้วรอดแล้ว แต่เมื่อกี้ยกแล้วไม่รอดนะคะ เพื่อนต้องช่วยยกนั่นเองนะคะ อืมจะบอกเลยว่าฝากระโปรงหนักมากนั่นเองนะคะอ่ะคันนี้นะคะ รุ่น Sport นะคะ สีดำแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ แต่งสวยๆออกมานะคะ ตัดสีดำด้านอย่างเช่นสกู๊ปค่ะ สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ โลโก้เป็นรูปม้าสันจมูกเป็นสีดำด้านและข้างในเป็นสีดำด้านนั่นเอง ตัดตัวรถนะคะทำให้รถดูสวยมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ จะมีคำว่าอะคริลิกนะคะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ สีดำด้านนั่นเองค่ะพี่ๆ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ F O R D นั่นเองนะคะ เป็นกระจังหน้า วี หก เลยทีเดียว ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นไฟ C-cam นั่นเองค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ส่องสว่างมากๆเลยค่ะพี่ๆในเวลากลางคืน บอกเลยว่าขับช่วงกลางคืนนะ ขับได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วย save การขับขี่ของลูกค้าได้ดีมากเช่นเดียวกันนั่นเอง แล้วก็ใส่ครอบค่ะ ครอบไฟหน้าแบบนี้เลย Ranger นะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ เห็นเด่นและชัดเจน สวยงามมากๆทำให้ไฟหน้าของเรามีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ถัดมาด้านล่างค่ะ เป็นกันชนของ Hamer นั่นเองนะคะ สวยๆแบบนี้แล้วก็ไฟนะคะ รุ่น Atlas นะคะ ไฟจะเป็นแบบนี้เป็นแบบยาว แต่ถ้าเป็นของอ่า King Series จะเป็นกลมๆนั่นเองนะคะ ก็ built-in ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ มีห่วงตัวนี้พี่เปิ้ลนี่ห่วงสีแดงๆแบบนี้ อันนี้มากับชุดเหล็กนะคะ แต่ถ้าห่วงดำๆอยู่ด้านล่าง อันนี้มากับตัวรถเลยนั่นเองจ้า มาต่อกันเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ อ่ะคันนี้ใส่ชุดยกด้วยนะสองนิ้วเลยทีเดียวนะคะ ซุ้มล้อนะไซส์อยู่ที่ หก นิ้วเลย เป็นสีดำด้านนะคะ แบบฟันเฟืองนั่นเองนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้หล่อมากๆเลยทีเดียว เปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของ Profender นั่นเองค่ะ มาดูแม็กและยางกันหน่อยนะ <coughs> ซีรีส์ อาร์ สามสิบสาม นะคะ คูณ สิบสองจุดห้า นะ อาร์ ยี่สิบ เลยทีเดียว แม็กขอบ ยี่สิบ ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นเอ่อเป็นยางของ เป็นยางพร้อมลุย เป็นยาง เดี๋ยวนะแอนดูก่อน อันนี้ยางของอะไรพี่เบิร์ด เอ็ม ที มัทเลนั่นเองนะคะ พร้อมลุย บอกเลยคันนี้พร้อมเตรียมลุยมากๆเลยนั่นเองนะคะ ดูดอกยางนะคะใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็แม็กเนี่ยขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ต ลบ ยี่สิบสี่ นะคะ ลายลายแม็กก็จะเป็นสีดำคลิปเงินแบบนี้นั่นเองนะคะ ลายสวยๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟพี่ๆเลยค่ะ นะมาต่อกันเลยอ่ะ แก้มข้าง แก้มข้างตรงนี้นะ สังเกตนะคะทำไมถึงมีช่องแบบนี้ค่ะพี่ๆ มันจะช่วยระบายอากาศความร้อนนะคะ ออกจากช่องแก้มข้างได้ด้วยนะ แล้วก็แก้มข้างเขาก็ดีไซน์ออกมาสวยนะ คลิปด้านข้างก็เป็นสีเทากาไฟนะ กระจกข้างก็เป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกัน มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะคะ สีเทากาไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ เป็นของ Hamer ค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะ มีตัวกันลื่นด้วยนั่นเองนะคะ สีดำทั้งหมดทั้งชุดเขาเลย แล้วก็มีตัวสแกนนะคะ รับประกันนั่นเองค่ะ ลูกค้าออกรถไปนะ ต้องทำเขาเรียกว่าสแกนนะคะ รับประกันคุณภาพของอ่าบันไดข้างด้วยนั่นเองนะคะอ่ะมาต่อกันเลย อ่าตัวมือจับเนี่ยอ่ะตัวมือจับเนี่ยจะเป็นจะเป็นสีเทากาไฟนะพี่จะไม่ใช่สีเดียวกันกับตัวรถนะ แล้วก็เบ้ารองมือใส่กันรอยเข้าไปค่ะ สวยๆแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะคะ ป้องกันรถเรานะคะ มีรอยเล็บรอยนิ้วด้วยนั่นเองซึ่งดีมากๆเลย ติดฟิล์มเรียบร้อยกันสาดนะคะ ใส่เพิ่มเติมไม่ได้มีมาจากโรงงานนะ ทางทางแอนก็จะติดกันสาดเพิ่มเติมเข้าไป ส่วนราวหลังคาเนี่ยอันนี้ติดเพื่อความสวยงามค่ะพี่ๆใช้งานไม่ได้นะอย่าไปโหนไปปีนนะหลุดนะคะเอออันนี้คือไม่ได้เจาะตัวรถนะ ติดกาวอย่างเดียวค่ะ ถ้าเจาะตัวรถคือไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้เจาะตัวรถนะ มีโอกาสที่น้ำจะเข้าได้นั่นเองนะ แล้วก็ roll bar นี่ของ Hamer เลยนะสวยๆนะ จะเรียกว่าทรง A ก็ไม่ได้นะ เพราะมันไม่มาอย่างนี้เนาะ มันมียาวต่อไปอีกครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็สวยๆนะคะ เป็นลายอ่าสวยๆลายตะข่ายนะคะ ก็มีไฟเบรกนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา มีไฟด้านข้างเป็น แอล อี ดี นะคะ ช่วยในเรื่องของการส่องสว่างเวลาถอยหลังนั่นเองนะคะ ใส่เกียร์ถอยนะคะ ก็จะช่วยส่องด้านท้ายให้เราด้วยนะคะ สว่างมากขึ้นนั่นเอง สติกเกอร์ด้านท้ายนะคะ เป็นคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ บันไดข้างมีมานะคะ สามารถเหยียบบันไดข้างแล้วก็ขึ้น จับตรงนี้ได้นะ จับตรงนี้ได้เลย แล้วก็เหยียบบันไดข้างขึ้นหยิบของด้านท้ายได้เลยนั่นเองนะ ไฟท้ายค่ะใหญ่ๆเด่นชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ในรุ่นของ Sport นะ แล้วก็ใส่ข้อไฟท้ายแบบนี้ค่ะ ตรงรุ่นของเขาเป็นคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ โอ้โห ปังมากๆเลยนะ <laughs> เซลเซลรีวิวและเซลยังชอบเลยนั่นเองนะคะ ฝาท้ายค่ะพี่ๆค่ะนี่ไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามอันนี้มาจากโรงงานนะ ดวงที่สามเพิ่มตัว roll bar เข้ามาเป็นตัวที่สี่เลย ไฟเบรกมีทั้งหมดสี่จุดเลยทีเดียว เพราะว่ามีมากับ roll bar ด้วย โอ้โห ความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ข้อฝาท้ายค่ะ Ford นะคะ สีดำด้านตัดกับสีดำเงานั่นเองนะ เว้นโลโก้ไว้ มีกล้องนะคะ นี่มีกล้องถอยหลังด้วยโลโก้ของ Ford ใหญ่ๆเลยทีเดียว ใส่อะคริลิกเพิ่มเข้าไปเป็นคำว่า Ranger ปกติแล้วเป็นตัวปั๊มนะคะ มาจากโรงงาน Ford นั่นเองค่ะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าใส่อะคริลิกเพิ่มนะคะ เพื่อความสวยงามนะ ดูมีมิติเนาะดูสิมีมาเออมีมี <laughs> มีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนกันชนท้ายค่ะสวยๆเลยเป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ ใส่ห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ สวยๆมีตัวรับประกันเช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถกันสักหน่อยนะ ในรุ่นของ Sport อ่ะห้องผู้โดยสารก่อนนะ นี่ห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะหนังเดินด้ายด้วยสีเทา แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วย พวกแม่แรงอะไรต่างๆนะคะ จะอยู่หลังเบาะทั้งหมดเลย ภายในก็จะเป็นสีดำตัดกันกับสีเบจแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ด้านหลังกว้างๆเลยนั่งกันได้แบบสบายเลยทีเดียวนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะอ่ะคนขับบ้างนะคะนี่นะคะ เป็นเบาะหนังค่ะพี่ๆทั้งหมดเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ ภายในคอนโซลภายในคือสวยหรูมากๆค่ะน่าขับมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ มีช่องใส่ของฝั่งผู้โดยสารคนนั่งนะคะ ฝั่งซ้ายนั่นเองค่ะ ก็มีมีที่ใส่ของมีที่วางแก้วอะไรพวกนี้นะ ส่วนหน้าจอค่ะพี่ๆหน้าจอค่ะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จไวเลสมือถือให้ด้วย โอ้โห ดีมากๆเลย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านั่นเองค่ะ มีช่องวางทุกอย่างนะ แล้วก็ตรงด้านบนนะคะ กระจกตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าอ่าเป็นปัดน้ำฝนออโต้ มีกล่องนะคะ อยู่ด้านบนนั่นเองนะ แล้วก็ตรงด้านข้างก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี นั่นเองนะคะ เสียบกล้องแบบนี้เลยเห็นปะอันนี้เสียบให้ดูเลยนะ นี่ตัวกล้องนะ กลมๆ ตรงนี้เป็นตัวกล้องนั่นเองนะคะ ก็เสียบ ยู เอส บี ได้เลยนะคะ มาต่อที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ ดูหน่อยดูหน่อยนะ มีอะไรบ้างนะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยนั่นเองนะคะ มีตัว จับระยะรถด้านหน้าด้วยนะคือเรียกว่า cruise control นั่นเองนะคะ แล้วก็มีวางสายรับสาย มีเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปรับหน้าจอในโหมดของหน้าจออคนขับนั่นเองค่ะ และก็เป็น push start นั่นเองค่ะ อ่ะสวยๆเลยคันนี้นะคะ แล้วก็มีระบบไฟนะคะ ปรับไฟเขาเรียกว่า เปิดไฟออโต้ปรับเปิดไฟเองนั่นเองนะคะ ให้ด้วยนั่นเองนะคะโหครบครันมากๆ มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยทีเดียวนะคะ ปรับไฟเปิดไฟออโต้นั่นเองนะคะ พี่พี่ขาถ้าท่านไหนนะคะ อยากได้แล้วก็อยากได้รถคันนี้นะคะ ในรุ่นของ Sport นะคะ ราคาไม่ถึงล้านนั่นเองนะคะ สามารถติดต่อได้เลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ แล้วก็มีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่านแอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ ก็ฝากช่องของแอนด้วยนะคะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป คลิปนี้จบลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ